มีรายได้ไม่มากแต่อยากมีเงินก้อนนะคะ ตรงนี้จะเก็บเงินยังไงดี เดี๋ยววันนี้ท่านจะมาบอกเคล็ดลับให้นะคะ บอกเลยว่าจะช่วยให้เพื่อนๆมีเงินออมได้สำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับทันนะคะ ในช่อง Than Money Trick ขึ้นชื่อว่าเงินเก็บใครๆก็อยากมีเงินเก็บกันทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันถูกไหมคะ ทั้งในเรื่องของรายได้ ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน หรือว่าสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบตรงนี้แตกต่างกันไปนะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าทำไมเรายังเก็บเงินไม่ได้สักที ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนนะคะ ทันก็เลยอยากทำคลิปนี้เอาไว้เป็นไอเดียนะคะสำหรับคนที่มีรายได้ไม่มาก แต่ว่าเราอยากมีเงินก้อน อยากเริ่มต้นเก็บออม เราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ ทันอยากให้เพื่อนๆฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะว่าเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยทันจะมีอัปเดตเงินฝากปลอดภาษีที่ดอกเบี้ยสูง สาม อันดับแรกในตลาดให้เพื่อนๆดูด้วย ตรงนี้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเก็บเงินก้อนนะคะ ก่อนที่จะไปฟังฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องของทันเอาไว้นะคะ และเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ห้า วิธีเริ่มเก็บเงินสำหรับคนรายได้ไม่มากแต่อยากมีเงินออมนะคะ วิธีแรกก็คือปรับ mindset ใหม่นะคะ เอาเป็นว่าเงินเหลือใช้คือตัวกำหนดเงินออมค่ะทันอยากชวนเพื่อนๆนะคะมาตั้ง mindset ในการออมเงินกันใหม่ว่าการออมเงินเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ แต่ต้องดูว่าเราเนี่ยเหลือเงินเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าการที่เราในวันนี้อาจจะยังมีรายได้ไม่มาก เราอาจจะคิดว่าเดี๋ยวมีรายได้มากรายได้เพิ่มขึ้นกว่านี้ก่อนเราค่อยออม ตรงนี้เราก็ยังไม่ได้เริ่มต้นสักทีนะคะ และหลายคนที่มีรายได้มากก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยที่สูงตามขึ้นไป ตรงนี้ก็อาจจะทำให้เก็บเงินไม่ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ลองเปลี่ยนถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์คือการมีเงินเก็บเงินออมลองเปลี่ยนความคิดนะคะ คิดว่าเราจะมีเงินเก็บออมได้ก็ต่อเมื่อเราเริ่มต้น ไม่ว่าวันนี้เพื่อนๆจะมีรายได้มาก หรือว่ารายได้น้อย แต่ว่าขอให้เราแค่เริ่มต้นนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นเงินเหลือสักหลักสิบ บางคนหลักร้อย บางคนอาจจะเป็นหลักพัน ถ้าเราจัดสรรปันส่วนเงินของเราดีๆ และเราเริ่มต้นในวันนี้ แม้ว่าจะเป็นเพียงเล็กๆน้อยๆ มันก็ดีกว่าเรายังไม่ทำอะไรเลยนะคะ ถ้าเราเริ่มวันนี้เรามาดูผลลัพธ์อีกหนึ่งปีข้างหน้า อย่างน้อยๆก็ยังดีกว่าเราไม่ได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรเลยนะคะ ท่านก็เลยฝากเอาไว้นะ ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญนะคะ อย่ามัวแต่คิดว่าเดี๋ยวมีเงินเพิ่มขึ้นก่อนค่อยออม เดี๋ยวมีรายได้มากขึ้นก่อนค่อยออม แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งไหนก็ขอให้เริ่มต้นทำทันทีค่ะ เคล็ดลับที่สองนะคะ ก็คือการออมตั้งแต่ต้นเดือน สมการนี้อยากให้เพื่อนๆจำให้ขึ้นใจนะคะ นั่นก็คือรายได้ลบเงินออมเท่ากับค่าใช้จ่ายค่ะตรงนี้นะคะ ท่านอยากชวนเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะได้รายได้ตอนไหนแต่บางคนทำงานเป็นพนักงานเงินเดือนอาจจะได้ทุกต้นเดือน ทุกปลายเดือน หรือบางคนอาจจะเงินออกทุกสัปดาห์ทุกสองสัปดาห์ตรงนี้ก็แตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่เรามีรายได้เข้ามาอย่าลืมเก็บก่อนใช้นะคะ นั่นก็คือรายได้ลบเงินออมเท่ากับค่าใช้จ่ายนะคะ สมการนี้ทุกวันนี้ทันก็ยังทำอยู่ทำต่อเนื่องมาเป็น ระยะเวลาที่ยาวนานนะคะไม่ว่าท่านจะได้รายได้อะไรมาหนึ่งส่วนเนี่ยจะต้องเก็บออมก่อนและที่เหลือจะค่อยไปจัดสรรปันส่วนใช้ให้เพียงพอในแต่ละด้านนะคะที่ท่านวางแผนเอาไว้ตรงนี้อยากจะชวนเพื่อนๆไม่เอาว่าให้เราใช้ไปก่อนเดี๋ยวเหลือเท่าไหร่ค่อยออมนะคะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยไม่เหลือนะคะอ่าเราก็จะต้องออมก่อนใช้แล้วก็จำนวนที่เราจะออมก่อนใช้ตรงนี้เพื่อนๆก็จะต้องบริหารจัดการให้ดีออมด้วยจำนวนเงินเหมือนที่ทันเน้นเสมอนะคะไม่มากเกินจนเราเนี่ยชีวิตลำบากกระเบียดกระเสียนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินจนมันไม่ท้าทายตรงนี้เราลองดูนะคะเราอาจจะเริ่มต้นที่เดือนละห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาท สองพัน บาทตรงนี้ดูที่ว่าเรามีรายรับเท่าไหร่และเราพอที่จะออมได้เท่าไหร่นะคะแต่ว่าขอให้เราเริ่มต้นแล้วก็เก็บออมก่อนใช้ค่ะวิธีที่สามนะคะที่ท่านจะแนะนำก็คือการจดบันทึกเพื่อหาทางลดรายจ่ายนะคะตรงนี้ใครที่บอกว่ารายได้ไม่พอกับรายจ่ายเราจะเอาเงินที่ไหนมาออมท่านแนะนำให้เพื่อนๆทำวิธีนี้ค่ะการทำบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะตรงนี้เพื่อนๆอาจจะจดใส่สมุดหรือว่าใครอยากจะทำผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะคะตรงนี้ท่านเคยทำคลิปสรุปเอาไว้ให้แล้วนะคะเจ็ดแอปสำหรับบันทึกรายรับรายจ่ายใช้งานฟรีนะคะคลิปนี้เดี๋ยวยังไงท่านจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะการทำบันทึกรายรับรายจ่ายทำเพื่อรู้เท่าทันตัวเองนะคะรู้เท่าทันนิสัยการใช้เงินของเรานะคะอย่างนี้เดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะตรงนี้เริ่มต้นเดือนใหม่เพื่อนๆก็ลองทำแบบนี้ไปจนครบหนึ่งเดือนและปลายเดือนลองเรียกดูนะคะเราจะได้รู้ว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเราใช้เงินไปกับค่าอะไรบ้างเป็นจำนวนเท่าไหร่ลองแบ่งแยกออกเป็นสองหมวดหลักๆก็ได้นะคะนั่นก็คือค่าใช้จ่ายประจำกับค่าใช้จ่ายผันแปรนะคะค่าใช้จ่ายประจำก็คือค่าใช้จ่ายที่ลดไม่ได้อาจจะเป็นค่าผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะเป็นอะไรที่เราจะต้องจ่ายทุกเดือนตรงนั้นก็คงเอาไว้เราจะได้รู้ว่าแต่ละเดือนเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ส่วนค่าใช้จ่ายผันแปรตรงนี้เราก็เอามา adapt นะคะบางสิ่งที่เราอาจจะใช้มากเกินไปอย่างเช่นการทานข้าวนอกบ้านการช้อปปิ้งนะคะตรงนี้ไม่ใช่หมายความว่าเราจะไม่ได้ใช้ชีวิตนะแต่ว่าอาจจะมีการลดละสักเล็กน้อยถ้าเราต้องการที่จะมีเงินเก็บเงินออมตรงนี้ตั้งใจอยากจะทำอะไรก็ทำด้วยวินัยนะคะอย่างเช่นหนึ่งเดือนเนี่ยเป็นขั้นต่ำนะเวลาทันบอกกับใครให้บันทึกรายรับรายจ่ายเนี่ยส่วนใหญ่จะบอกว่าให้เริ่มต้นกันที่สามเดือนเราจะได้รู้จริงๆนะคะว่านิสัยการใช้เงินของเราเนี่ยเป็นยังไงค่ะวิธีที่สี่นะคะก็คือการหารายได้เพิ่มนะคะสำหรับใครที่ลองทำบันทึกรายรับรายจ่ายดูแล้วรู้สึกว่ารายจ่ายจำเป็นของเราเนี่ยก็เกินรายได้แล้วไม่รู้ว่าจะตัดรายจ่ายตรงไหนออกทำให้เหลือหนทางไม่มากนักตรงนี้ท่านแนะนำว่ายังไงก็ต้องหาทางเพิ่มรายได้นะคะเรียกได้ว่าเป็นทางรอดเดียวเลยก็ว่าได้ค่ะตรงนี้นะคะขออธิบายเพิ่มเติมเพราะว่าบางคนคิดว่าเวลารายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายแต่ว่าไปโฟกัสที่การลงทุนนะคะตรงนี้อาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเจ็บตัวได้การลงทุนไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำแต่จะดีสำหรับคนที่มีเงินเย็นนะคะตรงนี้เรามีเงินเย็นหนึ่งก้อนเราอาจจะลงทุนหาผลตอบแทนอะไรของเราก็ว่ากันไปนะคะแต่ว่าในกรณีนี้กรณีที่รายได้ของเพื่อนๆเนี่ยยังไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย เราจงโฟกัสไปที่การหารายได้เพิ่มนะคะ ตรงนี้หารายได้เพิ่มเป็นอะไรที่มั่นคงแล้วก็เสถียรที่สุดนะคะ อาจจะหาอาชีพเสริมทำค้าขายหรือว่าทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราทำได้ดีแล้วก็ตอบโจทย์ตลาดนะคะ ตรงนี้พอแปลเปลี่ยนมาเป็นเงินแล้วทำให้เราเนี่ยมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง ตรงนี้เป็นอะไรที่ดีกว่าแน่นอนนะคะ ตรงนี้เพราะว่าเรามีรายรับเพิ่มขึ้น และพอเรามีรายรับมากขึ้น เรามีเงินเก็บเงินออมเราบริหารจัดการค่าใช้จ่าย การกินการใช้เงินเก็บของเราได้ดีขึ้นแล้ว มีเงินเย็นแล้ว ตรงนี้นำไปลงทุนต่อยอด มันจะงอกเงยกว่านะคะ ไม่ใช่ว่าเงินอาจจะเข้ามาไม่พอใช้ แต่ว่าเพื่อนๆพุ่งไปที่การลงทุนตรงนี้อาจจะไม่ถูกซะทีเดียวนะ เพราะว่าการลงทุนอย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าเราคาดหวังผลตอบแทนเอาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคิดว่ามีความเสี่ยงไหมคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มาคู่กับความเสี่ยงแน่นอน ตรงนี้เงินต้นเราอาจจะลดลงก็ได้นะ เพราะว่าการลงทุนจริงๆเนี่ยเราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจนะคะในการลงทุนเพิ่มเติมด้วยนะอ่ะก็ฝากเอาไว้นะคะว่าถ้ารายได้ไม่พอใช้ก็หารายได้เพิ่มค่ะและสุดท้ายวิธีที่ห้านะคะก็คือเลือกตัวช่วยในการออมเงินให้ตอบโจทย์นะคะ ตรงนี้เราจะต้องตีโจทย์ให้แตกนะคะ อย่างวันนี้เราคุยกันก็คือเรามีรายได้ต่อเดือนไม่มาก และอยากมีเงินก้อนนะคะ ก็หมายความว่าเดือนนึงเนี่ยเราอาจจะมีเงินจำนวนไม่มากเท่าไหร่ในการออม แต่ว่าเราอยากออมทุกเดือนทุกเดือนผลิตภัณฑ์ไหนที่ตอบโจทย์นะคะคำตอบก็คือเงินฝากประจำปลอดภาษีนะคะ เดี๋ยวทันสรุปให้ฟังค่ะเงินฝากประจำปลอดภาษีนะคะ สามารถเริ่มต้นฝากด้วยจำนวนเงินไม่มาก แต่ต้องฝากทุกเดือนด้วยจำนวนเงินที่เท่าเท่ากันนะคะ ตรงนี้เพื่อที่เราจะได้รับผลตอบแทน หรือว่าดอกเบี้ยแบบไม่เสียภาษีนะคะ ดอกเบี้ยก็จะได้รับพร้อมกับเงินต้นที่เราสะสมมานะคะ ตรงนี้ได้รับเป็นเงินก้อนคืนเมื่อฝากครบกำหนด และที่สำคัญนะคะ การฝากเงินกับธนาคารพาณิชย์ช่วยให้อุ่นใจได้มากขึ้น เพราะได้รับการคุ้มครองเงินฝากจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากด้วยค่ะถัดมานะคะ เดี๋ยวท่านขอจัดอันดับบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี ยี่สิบสี่ เดือนฝากเพื่อนๆกันนะคะ ตรงนี้อัปเดตข้อมูลล่าสุด ณ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านจัดให้ สาม อันดับนะคะ ในท้องตลาดว่าณวันนี้เขาให้ดอกเบี้ยกันเท่าไหร่กันแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เอาไว้เป็นทางเลือกเผื่อใครที่อยากจะเริ่มต้นเก็บเงินออมเงินด้วยจำนวนเงินที่เท่าเท่ากันทุกเดือนนะคะ ตรงนี้เราลองตั้งเป้าหมายซิว่าอีก ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สอง ปีเนี่ยเราอยากมีเงินก้อนสักก้อนหนึ่งนะคะ ตรงนี้การฝากประจำปลอดภาษีก็ตอบโจทย์นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีธนาคารไหนบ้างแล้วก็เงื่อนไขจะเป็นยังไง ทันสรุปให้แบบสั้นๆค่ะบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ ดอกเบี้ยสูงสุดอันดับหนึ่งตอนนี้มี สาม ธนาคารที่ให้ดอกเบี้ยเท่ากันนะคะ ก็คือ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีที่ไหนบ้างนะคะ ที่แรกก็คือธนาคารกรุงศรีอัตราดอกเบี้ย สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฝากขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท สูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตรงนี้หมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนเลือกตอนที่เปิดบัญชีว่าเราอยากจะฝากเดือนละเท่าไหร่นะคะ บางคนอยากจะฝากที่เดือนละ สามพัน บาท เราก็ฝาก สามพัน บาทเนี่ยไปเท่าๆกันทุกเดือน ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ ธนาคารที่สองที่ให้อัตราดอกเบี้ย สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ แต่ว่าอัตราดอกเบี้ย สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เฉพาะการเปิดบัญชีผ่านแอป เอส ซี บี Easy ฝากขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท สูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ และธนาคารที่สามที่ให้อัตราดอกเบี้ย สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเหมือนกันก็คือธนาคารไทยเครดิตนะคะ ตรงนี้ฝากขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท สูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนค่ะ อันดับที่สองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง ธนาคารที่ณวันนี้เขาให้อัตราดอกเบี้ยเท่ากันนะคะ ก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสนะคะ อัตราดอกเบี้ย สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฝากขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท สูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ และอีกหนึ่งธนาคารที่ให้อัตราดอกเบี้ย สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่ากันนะคะ ก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะคะ อัตราดอกเบี้ย สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฝากขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท สูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนค่ะและอันดับที่สามนะคะ ก็คือธนาคารออมสิน อัตราดอกเบี้ย สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฝากขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท สูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนค่ะเดี๋ยวทันนะคะ จะแนบลิงก์รายละเอียดของธนาคารทั้ง สาม อันดับเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ใครสนใจที่ไหนก็กดเข้าไปเพื่อศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะคะ ก่อนอื่นเพื่อนๆประเมินดูจากเงินของเราก่อนว่าเราอยากจะฝากที่เดือนละเท่าไหร่ แล้วเราก็ฝากไปเท่าๆกันทุกเดือนนะคะ ตรงนี้เหนือสิ่งอื่นใดเหนือกว่าดอกเบี้ยที่ทันให้ความสำคัญมากนั่นก็คือวินัยในการออมนะคะ หรือว่านิสัยที่ดีในเรื่องของการออมเงิน ตรงนี้ฝึกให้เป็นนิสัยและเพื่อนๆทำด้วยความสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ได้เห็นผลแค่การออมหนึ่งเดือนสองเดือนแน่นอนนะคะ ถ้าเราทำไปในระยะยาว เราจะมีนิสัยของการจัดการเงินที่ดีขึ้นนะคะ การรักเงิน การจัดสรรปันส่วนเงินที่ดี รวมถึงการออมอย่างต่อเนื่อง การอดเปรี้ยว แล้วก็เอาไว้กินหวานค่ะก่อนจะจบคลิปนะคะ ท่านขอฝากเป็นข้อควรรู้ของการฝากประจำปลอดภาษีฝากเพื่อนๆกัน เผื่อใครเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังกันนะคะ ข้อแรกก็คือการเปิดบัญชีฝากประจำปลอดภาษีรวมทุกธนาคารแล้วไม่เกินหนึ่งบัญชีเท่านั้น เพราะว่ามีแค่หนึ่งบัญชีที่จะได้สิทธิ์ในการปลอดภาษีนะคะ หรือว่าไม่ต้องเสียภาษีจากดอกเบี้ยเงินฝากนั่นเองนะคะ หนึ่งคนมีได้หนึ่งบัญชีเท่านั้นนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆอย่าสับสนกับฝากประจำธรรมดานะคะ ฝากประจำแบบปกติเราจะเปิดบัญชีกี่บัญชีฝากเท่าไหร่ยังไงก็ได้ แต่ว่าปลอดภาษีก็คือจำนวนเงินที่เราฝากเนี่ยเท่าๆกับทุกเดือน ตรงนี้หนึ่งคนมีได้หนึ่งบัญชีที่จะได้รับสิทธิ์ปลอดภาษีนะคะ ถ้าใครฝากอยู่ก็รอให้ครบกำหนด แล้วก็ค่อยเปิดบัญชีใหม่สองก็คือไม่ควรขาดฝากหรือว่าฝากล่าช้าเกินสองงวดนะคะ ไม่อย่างนั้นเพื่อนๆจะไม่ได้รับสิทธิ์ปลอดภาษี และ สาม ถ้าไม่จำเป็นไม่ควรถอนเงินออกมาก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นเพื่อนๆจะได้ดอกเบี้ยน้อยลง และไม่ได้รับสิทธิ์ในการปลอดภาษีอีกด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทันก็มาแค่นี้ถือว่ามาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ แล้วก็อีกหนึ่งไอเดียให้สำหรับคนที่อาจจะมีรายได้ไม่มาก แต่ว่าอยากจะมีเงินเก็บเงินออมมีเงินก้อนกับเขานะคะ ตรงนี้ใครชื่นชอบคลิปสไตล์นี้บ้างนะคะ ช่วยคอมเมนต์คำว่าชอบ หรือว่าพิมพ์คอมเมนต์รูปหัวใจก็ได้ เป็นกำลังใจให้ทันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสไตล์นี้ทันจะได้ออกมาทำอีกนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะคะ ตรงนี้จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ จะได้เพิ่มเงินเก็บ เพิ่มเงินออม แล้วก็เพิ่มกำลังใจนะคะ ตรงนี้กำลังใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าเราจะมีรายได้เท่าไหร่ ถ้าเรามีกำลังใจและเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องเก็บเงินให้ได้ เราก็จะเก็บได้นะคะ ทันเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอ วันนี้ก็มาแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องทางของทันเอาไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งใน YouTube ใน Facebook นะคะ แล้วก็มีกลุ่มปิด และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย